หวานเจี๊ยบเลยนะหวานเจี๊ยบ เอาละครับโดนแล้ว ไป <laughs> นี่ครับผมน่าจะไซส์10นะดู โดนอีกแล้วครับนะ โอ้โห คันหมานะวันนี้ นี่ครับนะ กินเบสตลอดแล้ววันนี้ ก็กราบสวัสดีนะครับผมคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พบกับช่องติ๊ก ฟิชชิ่งกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมพามาตกปลายังหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะ วันนี้ก็มาตกร้อยมาลัยนะครับผมมีแป้งพิซซ่าที่ทำเองนะ แล้วก็ฟาร์มเฮาส์นะครับผมตก2อย่างนะวันนี้ ลงทั้งหมด5คันนะครับผม วันนี้เป็นวันธรรมดาแต่ก็มีนานาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม ไม่เหงานะวันนี้เต็มเกือบทุกจุดนะเฉพาะฝั่งนี้นะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะลงเหยื่อประมาณตีหนึ่งกว่าๆนะครับผมมีเวลาถึงช่วงเช้าๆนะครับผม โอเคครับผมก็ไปลุยกันครับผมโอเคครับ อยู่ พันนี่แหละ มา
มีสวิงไหมพี่
มี โอเคโดนแล้วครับผม ที่แรกนึกว่าขยะ <laughs>
ค่อยๆดึงแล้วดู
10ไหมเนี่ย
น่าได้อยู่
ทุ่ม10
ได้อยู่ ไก่อยู่ อ้วนอยู่
อืม
หนาปึ๊บเลย
กินแป้งพิซซ่า ขอบคุณครับนะ มาแล้วครับนะ นี่ครับผม น่าจะไซส์10นะดู หูตัวยังอ้วนเลยตัวนี้ กินแป้งพิซซ่าทำเองนะครับผม สีภรรยาทำให้นะฮะนี่สวยๆไม้แรกนะครับคุณผู้ชมนี่ โอเคครับผม อย่างนี้หายเหนื่อยครับผม ตื่นมาคุ้มหน่อยฮะตอนนี้ โอเคครับ มาครับแล้วนะแป้งพิซซ่านะครับเมียจัดให้ฮะ นี่ฮะหอมๆหัวเชื้อน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยนะผสมนมเนยครีมนะครับผม นี่ครับ ลงไปแป๊บเดียวนะปลากินเลยนะครับผม ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โอกาสด้วยนะครับผม โอเคครับผมลุยกันต่อครับ มาผมก็มากินอาหารรอบดึกนะครับผม ก็เป็นผัดกะเพรานะซื้อจากเซเว่นมานะครับผม ก็กินรอปลาเข้านะฮะ ก็ได้ไป1ตัวนะครับผมไม้แรกนะครับลงประมาณสักน่าจะสัก10กว่านาทีได้นะครับผม ลงตอน ตี 1:20 นาทีนะครับผม ก็เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปนะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักก็จะเปลี่ยนไม้ที่2นะครับผม ก็ตัวแรกได้ไปเป็นไซส์8โล8ขีดนะครับผม ตัวอ้วนมากเลยนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยว ไปลุยกันต่อครับผมว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ โดนอีกแล้วครับนั่นนะ กินคันเดิมครับผม อยู่ครับ กลางน้ำอะ ใส่พอกัน นี่ครับผมโดนอีกแล้วครับผมคันเดิมฮะ นะฮะ นี่ครับ คันเดิมเนี่ย ไซส์พอเมื่อกี้ฮะ ปลากินเนิบๆนะครับผม ตัวนี้ก็กินเป็น แป้งพิซซ่าเหมือนเดิมนะฮะ ก็ เดี๋ยวล่ามต่ออีกตัวหนึ่งนะครับผม เหนื่อยเลยฮะต้องขอบคุณนานาที่มาช่วยตักข้างๆนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสองกว่าๆนะครับผม ก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็จะเปลี่ยนเหยื่อนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อเป็นไม้ที่2นะครับผม ก็รอบแรกก็ กินคันเดียวนะครับผม กินแล้วก็เปลี่ยนเหยื่อพักหนึ่งแล้วก็มากินคันเดิมนะครับผม ก็ตอนนี้เปลี่ยนเหยื่อเป็นชุดที่2นะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสามกว่าๆนะฮะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับผม ถึงเช้านะครับผมว่าจะมีผลงานอีกหรือเปล่านะครับผม โอเคครับก็ไปลุยกันต่อครับผมโอเคครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อ อีกตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่ออีกนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีสี่กว่าๆนะครับผมก็ยังเงียบอยู่นะฮะจากที่ได้2ตัวไปนะครับผม โอเคครับผมก็ไปลุ้นกันต่อยันเช้าเลยนะครับผม ยังเหลือเหยื่ออยู่พอประมาณนะครับผมโอเคครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผมให้ ไซส์พอๆกันเลยนะฮะ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อเมื่อกี้แล้วก็กินเลยนะครับผม ลอกแฟตออกไปเลยนะ นี่ครับผม ไซส์ดีครับผมนี่ เดี๋ยวมาดูไซส์กันสักตัวนี้ โอเคครับผม โอเคครับผม ตัวนี้10 โลพอดีครับผม โอเคครับผม สุดยอด โดนอีกแล้วครับ ลองลั่น หวานเจี๊ยบเลยครับหวานเจี๊ยบ มาอีกหนึ่งครับผม โอ้ ไม่ไหวจะเคลียร์ตอนนี้ เต็มถังแล้วคุณนะ ไซส์อยู่นี่อยู่ที่8โล3นะตัวนี้8โล3นะ โอ้โห อันนี้กินสปินครับผมโอ้โหหวานหวานเลยฮะ เสียงหวานเจี๊ยบเลยฮะลอกสปิน สวยครับผมวันนี้ก็ไซส์8โลขึ้นนะครับผมถึง10โลนะ โอ้โหสวยงาม นี่ฮะ โดนอีกแล้วครับนะ โอ้โห คันหมานะวันนี้ นี่ครับนะ กินเบสตลอดแล้ววันนี้ ตีเหยื่อไปยังไม่ทันครบเลยนะกะว่าจะเป็นไม้สุดท้ายนะครับผมของวันนี้ จะเช้าแล้วพอดีฮะ ปั๊มอย่างเดียว ลงเหยื่อไม่ทันครบเลย <laughs> เอา
ใส่หัวเชื้อไหม
ใส่ครับ
ใช้หัวเชื้ออะไร
น้ำแดงแล้วก็นมเนยครีมแค่นั้นแต่ว่ามันเป็นของค้างของปีที่แล้ว นานเลยแหละ
น่าจะมีตัวเท่านี้อ่ะพี่ เท่านี้เลยเนี่ยเท่ากันหมดเลยอ่ะ ตัวนี้น่าจะกี่โล
น่าจะ7 โล รวมแล้ว
เมื่อกี้ได้กี่โลพี่
เมื่อกี้8 โลกว่า
เริ่มกินแล้วเช้า
วันนี้ไม่ใหญ่
ตัวนี้กี่โล
น่าจะ6 โลกว่า5 โล 8 โอเคครับผมนี่ครับอีกหนึ่งแต้มครับ อันนี้นะครับผมก็แบ่งน้าแบ่งปลาให้น้าช่วยตักปลาตั้งเยอะนะวันนี้ <laughs> ไม่ได้น้าคงแย่นะ ให้แบ่งปันไปตัวหนึ่งครับผมนี่ครับ ไซส์เกือบ6 โลครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ เนี่ยผมนึกว่าเขาได้ปลา เอาแล้วครับนาๆกินแล้วครับ เอาแล้วครับโดนแล้ว ไม่ใช่ขยะแน่รอบนี้ มีสวิงไหมพี่
ไม่มีเลย
หาพี่แล้ว เอาลักมาด้วย นะครับผมโดนแล้ว
ลงน้ำลึกแล้วนะ วิ่งขึ้นน้ำ อยู่น้ำ
กินตอนสว่างครับผมของนานะ
วันนั้นผมมาก็เนี่ยกินช่วงเนี้ย ช่วงฟ้าสาง
อ๋อ
ไม่เข้าเลย
น่าจะไซส์เดียวกันเลย
นี่ไปอย่างเดียว
หวานเจี๊ยบครับผม
ไม่เหลือ เข้า ไปอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเดียวแค่ต่อ ยอมแล้ว
สวยครับผมตัวนี้ จากที่รอมานานเลยตอนนี้ สุดยอดครับผม อันนี้ครับผมปลาของวันนี้นะครับผมก็รวมที่ ขายไปบ้างแล้วก็ให้นานาไปบ้างนะครับผมโดยประมาณ ที่นับแล้ว40กว่ากิโลนะครับผมวันนี้ เต็มถังนะครับผม ตั้งแต่ตี 1ถึง6 โมงกว่าๆนะก็พอแล้วครับวันนี้ กับหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิวันนี้กินสะใจเลยฮะ ถ้าอยู่ต่อก็น่าอาจจะได้ตัวอีกนะแต่ไม่ไหวแล้ว ไม่มีถังจะใส่แล้วนะครับผม ก็เป็นหมายมหาชนนะครับช่วงนี้ปลาก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับผม ก็แล้วแต่จังหวะของนานาแต่ละท่านนะครับผม ก็ของแบบนี้ก็ต้อง วัดดวงเอานะครับผมก็ หลายปัจจัยนะครับผมทั้งอุปกรณ์แล้วก็ดวงด้วยแล้วก็ อุปกรณ์ที่เราใช้ด้วยนะครับผมว่าเหมาะสมกับการตกสวายไหมนะครับผม บางทีถ้าใช้สายเอ็นเล็กๆบางทีถ้าเกิด ปลาใหญ่ๆมันก็อาจจะขาดนะครับผมบางทีต้องเล่นสายหวานนะ ของอันนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับผม วันนี้ก็มีน้าข้างๆช่วยนะครับผมไม่งั้นผมแย่เลยนะ ช่วยตักปลานะไม่งั้นผมคงต้องลงน้ำนะทุลักทุเลน่าดูแหละ ก็เลยให้ปลาน้าไป1ตัวนะครับผมและเมื่อกี้น้าก็ได้อีก1ตัวนะครับผมไซส์12เลยใหญ่กว่าผมเนี้ยของผมเต็มที่วันนี้10โลเองนะครับผมเป็นแป้งพิซซ่าที่เมียผมทำเองนะวันนี้ กินแป้งพิซซ่าไปทั้งหมด4ที กินแป้งพิซซ่าไปทั้งหมด4ทีแล้วก็ที่เหลือกิน ฟาร์มเฮาส์1ทีนะครับผมวันนี้ ก็ถือว่ากินสะใจเลยครับผม ไซส์8หลายตัวอยู่เหมือนกันนะ มีเล็กสุดก็ไซส์5โล8หรือ5โล9เนี่ยนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ วันนี้เป็นวันธรรมดาคนก็ยังเยอะเหมือนกันนะครับผม วันหยุดไม่ต้องพูดถึงนะฮะ โอเคครับผมสำหรับปีนี้ก็คือถือว่าทำสถิติเป้าแตกไปนะปีนี้ สำหรับผมได้ขนาดนี้ถือว่าโคตรเยอะแล้วนะครับผมปกติแห้วหรือได้ตัวหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ ก็ยังไงก็จะชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ